นี้มาทำอะไรกันคะ วันนี้มาทำโอนิงิริค่ะ โอนิงิริคือข้าวปั้นญี่ปุ่นนะคะสมัยนี้ข้าวปั้นญี่ปุ่นทำง่ายค่ะทำง่ายนะคะ เรามีแค่มีแม่พิมพ์ใช่ไหมคะ เราก็เอาข้าวใส่ เราต้องการให้เป็นรูปหัวใจ รูปดาว รูปอะไรเราก็ทำได้จากจากเป็นพิมพ์เป็นบล็อกใช่ไหมคะ เราเอาข้าวใส่ในบล็อกมันก็จะมีเป็นรูปโน่นรูปนี่ออกมาใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาพาทำข้าวปั้นหรือโอนิงิริของญี่ปุ่นในสมัยโบราณค่ะ สมัยตั้งแต่ดั้งเดิมปู่ย่าตายายของญี่ปุ่นนะคะ คือสมัยโบราณนะคะเขาก็เหมือนบ้านเราค่ะ ญี่ปุ่นเขาไม่มีบล็อกที่ทำจากโน่นจากนี่มาเพื่อจะให้เป็นพิมพ์เป็นรูปหัวใจรูปดาวรูปไก่รูปการูปอะไรเขาไม่มีค่ะเขาไม่มีเหมือนเราเมื่อแต่สมัยสงครามโลกสมัยเขายังไม่เจริญนะคะเขาก็ใช้มือปั้นค่ะข้าวปั้นนี้นะคะ เวลาเขาจะออกไปข้างนอกหรือคล้ายๆกับว่าเป็นข้าวห่อข้าวห่อเวลาไปทำสวนไปไร่ไปนาออกไปต่างจังหวัดออกไปไหนนี่เขาจะห่อข้าวไปกินด้วยการทำข้าวปั้นโบราณแบบนี้ค่ะทำจากมือนะคะ สมัยแต่ก่อนเขาจะไม่มีพิมพ์ในการที่จะต้องมานั่งเอาอัดข้าวใส่พิมพ์ใช่ไหมออกมาเป็นรูปหัวใจเหมือนใช่ไหมคะเขาจะไม่มีค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพามาทำนะคะข้าวปั้นแบบญี่ปุ่นจะมีอยู่สองอย่างคือแบบซังกักกึคือสามเหลี่ยมแล้วก็แบบกลมค่ะ จะมีอยู่สองแบบ อันนี้คือข้าวปั้นดั้งเดิมของญี่ปุ่นนะคะโอนิงิริข้าวปั้นดั้งเดิมของคนญี่ปุ่น สมัยโบราณโบราณตั้งแต่พ่อแม่ตายายที่ทำกันเอ่อทำกันกินมานะคะ ก็คือข้าวปั้นแบบนี้ค่ะ ขั้นแรกเราก็เนี่ยค่ะเราก็หุงข้าว ข้าวเนี่ยค่ะ ข้าวญี่ปุ่น ถ้าเป็นบ้านเรานะคะ ขอแนะนำว่าเอ่อเป็นข้าวไทยได้แต่ว่าถ้าเป็นข้าวมะลิเนี่ยนะมันจะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ค่ะ ข้าวมะลิ ข้าวมะลิค่อนข้างจะแข็ง เราหุงให้นุ่มให้นุ่มก่อนก็ได้ เดี๋ยวนี้บ้านเราข้าวญี่ปุ่นก็มีนะคะ ก็มีขายเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ข้าวเนี่ยที่ข้าวเราหุงมาใช่ไหมคะ นี่แหละคือการทำข้าวปั้นโอนิงิริแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นนะคะ แล้วเราก็โรยเกลือไปนิดนึงนะคะ ขณะที่ข้าวยังร้อนๆอยู่เราก็โรยเกลือไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า เอ่อตอนปั้นเนี่ยเราจะ เอาข้าวทา เอาเกลือทามือ เอาเกลือทามือเพื่อไม่ให้ ข้าวติดมือ เดี๋ยวใส่มากก็จะรสชาติก็จะเค็มเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะโรยเกลือ ในข้าวไปนิดนึงอย่างนี้นะคะ อันนี้คือวิธีทำข้าวปั้นหรือโอนิงิริแบบโบราณของญี่ปุ่นจริงๆนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบประเทศญี่ปุ่นชอบการเป็นอยู่ของญี่ปุ่น หรืออะไรนี่ก็สามารถเข้าไปดูได้ว่ามันเป็นการวิธีทำข้าวปั้นแบบดั้งเดิมโบราณของญี่ปุ่นจริงๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือเราพอพอโรยเกลือเข้าไปแล้วใช่ไหมเราก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามือจุ่มน้ำหน่อยค่ะเอามือจุ่มน้ำแล้วขั้นตอนต่อไป เอ่อ ก็คือทาเกลือเอามือทาเกลือนิดหนึ่งนะคะอ่ะลืมไปค่ะเมื่อกี้ ไส้นะคะเราจะเป็นไส้แซลมอนปลาแซลมอนใช่ไหมเมื่อกี้ที่ไอ้นี่ไปนะคะเนี่ยหลังจากที่เราเอาปลาแซลมอนไปย่างแล้วนะคะเราก็แกะก้างออกระวังนะคะก้างแกะก้างออกนะคะแกะก้างออกค่ะให้เหลือแต่อย่างนี้เราก็ใส่โซยุไปนิดนึง เนี่ยค่ะใส่โซยุไปนิดนึง เพื่อความอร่อยนะคะแล้วก็เกล็ดปลาโอค่ะเกล็ดปลาโอ อันนี้คือไส้ของโอนิงิริหรือไส้ข้าวปั้น สูตรดั้งเดิมญี่ปุ่นนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็ใส่โซยุไปนิดนึงแล้วก็มือขยุมขยุมหน่อยนะคะ ให้โซยุเข้ากัน ถ้าเป็นบ้านเรานะคะขอแนะนำว่าไส้ปลาทูนี่อร่อยสุดยอดค่ะลองทำดูนะคะเพื่อนๆ เอาปลาทูเนี่ยค่ะมาขยำเหมือนเนี่ยมาขยำอย่างนี้นะคะปลาทูขยำอย่างเงี้ย แล้วก็มาทำเป็นไส้ค่ะอร่อย ขอบอกเลยว่าอร่อย ลองทำดูนะคะไส้ปลาทูบ้านเราไม่มีปลาแซลมอนไม่มีเกล็ดปลาโอนะคะแต่จริงๆแล้วบ้านเราตอนนี้ก็มีขายค่ะเกล็ดปลาโอแซลมอนก็มีขายกันแล้วค่ะ ที่บ้านเรานะคะแต่ว่าบ้านเราอ่ะใส่ใส่ไส้ปลาทูอ่ะขอแนะนำอร่อยค่ะเนี่ยค่ะเราก็ได้มาอย่างนี้แล้วนะคะไส้ ค่ะ ก่อนที่เราจะปั้นนะคะเราก็เอามือทาเอาเกลือทามือนิดหนึ่งนะคะสูตรโบราณทำไมต้องเอาเกลือทาเอาทามือนะคะคนญี่ปุ่นเขาคิดว่าเอาเกลือทามือเนี่ยมันจะทำให้ข้าวไม่ติดมือค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราโรยข้าวในโอนิกิริในข้าวปั้นนี่คะ เราจะโรยเกลือไม่เยอะนะคะเพราะว่าข้าวเกลือในมือเราเนี่ยก็จะมาติด ข้าวแล้วก็จะทำให้รสชาติของข้าวนี่กลมกล่อมนะคะ ปัญหามันมีอยู่ว่าโอ๊ยใครทำก็ได้ใช่ไหมง่ายง่ายๆนิดเดียวง่ายค่ะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าน้ำหนัก เนี่ยค่ะไส้ปลาโอค่ะโอ้ยไม่ใช่แซลมอนนะคะไส้แซลมอนอันนี้ น้ำหนักในการปั้นนะคะ อันนี้คือเรียนมาค่ะเรียนมาจริงๆเลยกว่าจะได้มาเป็นข้าวปั้นแบบนี้ก็ใช้เวลาอยู่เยอะเหมือนกันค่ะ เนี่ยนะคะตอนแรกเนี่ย ข้าวปั้นนี่ของญี่ปุ่นสมัยดั้งเดิมสมัยโบราณนะคะจะมีอยู่สองอย่างคือซังกักคือสามเหลี่ยมแล้วก็กลมๆมารุยคือกลมๆนะคะตอนนี้เราจะมาทำซังกักคือสามเหลี่ยมก่อนค่ะวิธีทำนะคะ มองดูแล้วเอ๊ะใครๆทำก็ง่ายใช่ไหม มันมันทุกอย่างไม่มีง่ายค่ะเราต้องมีการเรียนรู้เราจะใช้อุ้งมือเราตรงนี้นะคะเนี่ยดันตรงตรงตรงเนี้ย ถ้าใครนะลูกสะใภ้ของญี่ปุ่นคนไหนนะที่ปั้นข้าวปั้น ปั้นเสร็จแล้วจะมีมีร่องตรงนี้นะคะเป็นอุ้งตรงเนี้ย ถือว่าลูกสะใภ้คนนั้นคือเป็นลูกสะใภ้ที่สมบูรณ์ที่สุดเป็นลูกสะใภ้ญี่ปุ่นได้โอเค perfect ค่ะ เวลาเราปั้นน้ำหนักมือเรานี่นะคะ ถ้ากดแรงเกินไปใช่ไหมคะ ข้าวก็จะเหนียวเกินไป ข้าวจะไม่อร่อย ข้าวจะไม่อร่อย เดี๋ยวคนคนญี่ปุ่นแท้ๆกิน คนญี่ปุ่นดั้งเดิมแท้ๆกินนี่เขาจะรู้เลยว่า ปั้นเป็นเมียญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เป็นภรรยาของญี่ปุ่นเนี่ย จะปั้นโอนิงิริหรือข้าวปั้นเป็นข้าวปั้นอร่อยเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆค่ะ น้ำหนักที่มือเราลงเราลงในข้าวปั้นนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราลงแน่นเกินไป ลงบีบแน่นเกินไปเนี่ย ข้าวก็จะเหนียวเกินไปใช่ไหมคะ ข้าวก็จะเหนียวเกินไป แต่ถ้าเราไม่ลง ถ้าเราไม่ลงหนักไปหน่อยใช่ไหม ข้าวก็จะไม่เป็นก้อนใช่ไหมคะ จะเป็นเป็นรูปเป็นทรงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เขาถึงบอกว่าคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าเวลาปั้นข้าวปั้นโอนิงิรินี่คะ ให้เอาใจใส่ ให้เอาใจใส่คือโคโคโรเขาบอกให้โคโคโรใส่ไปเลย เราก็ เอาให้มันพอดีเนี่ย เราก็จะงี้นะคะ เนี่ย อุ้งมือเราตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะปั้นอย่างนี้ อันนี้คือซังกะกึนะคะ ซังกะกึ เนี่ยค่ะ ซังกะกึ เมื่อเมื่อกี้คุยนานเกินไปหน่อยนะคะ เพราะว่าข้าว ขอแนะนำให้ทำตอนข้าวร้อนๆนะคะ เมื่อกี้เราอธิบายนานไปข้าวติดมือหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะห่อด้วยสาหร่ายค่ะ จะห่อด้วยสาหร่ายนะคะ นี่คือข้าวข้าวปั้นแบบโบราณของญี่ปุ่นค่ะ โอนิงิริแบบโบราณ เนี่ยนะคะ เมื่อกี้ก้อนนี้นะคะ คือเราคุยนานไปหน่อยเมื่อกี้ก็เลยข้าวข้าวเย็นไปหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะคะ ค่ะ เรามาปั้นกันใหม่เมื่อกี้เราคุยกันทาเกลือนิดนึงนะคะ ทาเกลือนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่เขาจะปั้นอย่างนี้ก่อนค่ะ นี่ ปู่ย่าตายาย ต่อไปเราจะใส่ไส้ ใส่ไส้เกล็ดปลาโอนะคะ ใส่ไส้เกล็ดปลาโอค่ะ ก็จะเอาเข่า นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่คือซังกักกึนะคะ นี่เห็นไหมคะ น้ำหนักมือเรา เราจะได้ข้าวปั้น สามเหลี่ยมซังกักกึแบบนี้ค่ะ แล้วก็ติดโนรี่เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ทำต่อไปค่ะ เอาเกลือทามือนิดนึงนะคะ นี่คือไส้แซลมอนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราจะไม่กดแรงมากเนี่ยแต่ว่าตรงนี้เรา ก็จะเป็นร่อง รู้ไหมคะว่าเราทำกี่อัน ถ้าเราดูแล้ว อ่า สัดส่วนของเขานะคะจะเท่ากันหมด แต่เราไม่ได้ไม่ได้กะนะคะว่า เท่าไหร่ปริมาณอะไรเท่าไหร่เราไม่ได้กะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะตอนเสร็จเราจะใส่เป็นสาหร่ายใหญ่ๆก็ได้นะคะถ้าใครชอบสาหร่ายใหญ่ๆเนี่ยค่ะ สาหร่ายใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ แล้วแต่ชอบค่ะ เนี่ยค่ะ นี่แหละ นี่คือโอนิงิริคือการทำข้าวปั้นแบบโบราณของญี่ปุ่นจริงๆนะคะเนี่ยเวลาคนญี่ปุ่นเข้าไปไหนมาไหนไกลๆใช่ไหมคะเขาก็จะปั้นข้าวปั้นเนี่ยเหมือนบ้านเราเนี่ยห่อข้าวไปกินเขาก็จะปั้นลักษณะแบบนี้ทามือหน่อยค่ะ แล้วก็เอาเกลือทาหน่อยนะคะเกลือทาหน่อยค่ะ นี่ค่ะที่เหลือนะคะ ที่เหลือค่ะส่วนส่วนกลมๆเนี่ยนะคะกลมๆมีสองอย่างคือแบบสามเหลี่ยมกับแบบกลมใช่ไหมคะข้าวปั้นญี่ปุ่นแบบโบราณใช่ไหมคะ ก็คือทำง่ายๆค่ะแบบกลมๆแบบกลมๆก็แบบนี้ใช่ไหมคะทำง่ายๆเดี๋ยวนะคะเรามาทำแบบกลมๆกันค่ะทำแบบซังกะกือเยอะละเอาเป็นไส้ปลาโอก็แล้วกันนะคะเป็นไส้ปลาโอค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่แหละปู่ย่าตายายของคนญี่ปุ่นเขากิน เขาก็จะกินกันอย่างนี้ค่ะข้าวปั้นแบบโบราณ เนี่ยค่ะ ไปไหนมาไหนเขาก็จะห่อข้าวไปกินเหมือนบ้านเราค่ะเนี่ยถึงจะเป็นกลมๆถึงจะเป็นกลมๆใช่ไหมเราก็ยังใช้อุ้งมือตรงนี้ในการเนี่ยค่ะ เพราะทำไมรู้ไหมคะถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้อุ้งอย่างนี้ใช่ไหมเราจะไม่รู้น้ำหนักไม่รู้จากเอ่อไม่รู้แล้วเอ่อเอ่อระยะของการ balance ข้าวมันจะเหนียวเกินไปแล้วมันก็จะไม่ ไม่เหนียวก็ไม่ได้ไม่ติดก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมาทำซังกักกึให้ดูใหม่อีกทีนะคะเหลืออีกก้อนหนึ่งพอดีเลย หุงข้าวร้อนๆวันนี้อันนี้เป็นข้าวใหม่ของญี่ปุ่น ข้าวใหม่ของญี่ปุ่นค่ะ ข้าวใหม่ปีนี้ ติดมือแล้วก็ อันนี้หน่อยนะคะ นี่ปั้นทีหนึ่งเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่า เคยทำร้านใช่ไหมคะเราปั้นปั้นทีหนึ่งคือเป็นร้อยลูก ปั้นทีหนึ่งเป็นร้อยลูก เนี่ยค่ะ นะ ไส้แซลมอนนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำหนัก นะฮะ น้ำหนักที่เราลง ใช่ไหมคะ นี่คือวิธีการทำข้าวปั้นแบบโบราณแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นจริงๆค่ะ สมัยเดี๋ยวนี้ง่ายมากค่ะทำข้าวปั้น บ้านเราขอแนะนำเลยนะคะ ไส้ปลาทูค่ะ อร่อย เนี่ยใช่ไหมคะ นี่คือดั้งเดิม จริงๆ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้สังกะกุ โอนิงิริ ข้าวปั้นโบราณญี่ปุ่น ก็จะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ